สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกจ้า อันนี้ก็คือหน่อไม้ส้มที่เราเอามาเฮ็ดเองเนาะเพื่อนๆ เอาหน่อไม้มาจากสวนแล้วก็มาถนอมอาหาร มาแปรรูปเนาะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานจ้าเพื่อนๆ อันนี้ได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วจ้า เขาก็สิเปรี้ยวแล้วเพื่อนๆ ก็เลยสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกจ้า วัตถุดิบเรามีหยังแหน่ เริ่มแรกก็จะมีนี่เนาะ ก็คือตัวปลาดุกจ้าเพื่อนๆ อันที่สองก็คือหน่อไม้ส้มจ้าเพื่อนๆ อันที่สามก็คือผักที่ให้ความหอม ผักเราใส่มื้อนี้ก็สิมีผักชีจ้าเพื่อนๆ ผักชี ผักหอมบั่วจ้าเพื่อนๆ แล้วก็ผักอีตู่จ้าเพื่อนๆ เครื่องแกงเฮามื้อนี้ใส่หยัง เครื่องแกงเฮาก็สิใส่ตะไคร้ พริก แล้วก็หัวหอมจ้าเพื่อนๆ เครื่องปรุงมีสองอย่างจ้าเพื่อนๆ มีเกลือกับผงนัวแค่นั้นเองจ้าเพื่อนๆ มา เฮามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกกันจ้า เฮาก็จะนำหน่อไม้ส้มของเฮาเนาะเพื่อนๆ มาต้มให้เขาสุก แล้วก็จะได้ลดความขมความขื่นของเขานำเนาะเพื่อนๆ ต้มไว้สัก 10 นาที ระหว่างนั้นเฮาก็สิมาตำเครื่องพริกแกงรอจ้าเพื่อนๆ ใส่พริกแห้งลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปจ้าเพื่อนๆ บักพริกกับไอ้ตะไคร้เฮาแหลกแล้วเนาะเพื่อนๆ เฮาก็จะมาใส่หัวหอมลงไปตำ บ่ต้องตำแหลกเด้อเพื่อนๆ เฮาตำพอเขาบุบก็พอเพื่อนๆ พอเขาแตกออกก็พอเพื่อนๆ แค่นี้พอจ้า หน่อไม้ส้มที่เฮาต้มไว้กะสุกได้ที่แล้วจ้าเพื่อนๆ เฮาก็สิไปรินน้ำออก แล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกน้ำหนึ่งจ้าเพื่อนๆ เฮาก็นำหน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วเนาะเพื่อนๆ หน่อไม้ส้มมาเทน้ำออก กรองเอาแต่ส่วนของหน่อไม้ส้ม แล้วก็ล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ล้างน้ำ ก็จะได้แต่หน่อไม้ส้มที่สุกแล้วเนาะเพื่อนๆ จ้ะ เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มกันจ้าเพื่อนๆ ตั้งหม้อให้ร้อน ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยกันหม้อไหม้จ้าเพื่อนๆ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เฮาโขลกเตรียมไว้จ้าลงไป ผัดพอให้เขามีกลิ่นหอมเนาะจ้าเพื่อนๆ กลิ่นหอม หลังจากนั้นก็สิใส่ปลาดุกลงไปจ้าเพื่อนๆ ใส่ปลาดุกลงไป เติมน้ำนิดหน่อยจ้าเพื่อนๆ บ่ให้หม้อไหม้ แล้วก็รอให้ปลาดุกเขาตึงๆ จักหน่อยจ้าเพื่อนๆ เปลี่ยนสีตึงๆ สักนิดนึง รอให้ปลาดุกเขาสุกนิดนึงจ้าเพื่อนๆ รอตึงๆ ปลาเขาจะสุกง่ายจ้าเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า หลังจากนั้นก็เติมหน่อไม้ส้มที่เฮาต้มสุกแล้วจ้าเพื่อนๆ ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจ้าเพื่อนๆ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันจ้าเพื่อนๆ พลิกกลับด้านปลาขึ้นมา แล้วก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปจ้าเพื่อนๆ ปลาเขาจะเริ่มสุกแล้ว หน่อไม้ส้มเขาก็สุกแล้วจ้าเพื่อนๆ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยจ้าเพื่อนๆ ท่วมปลาท่วมหน่อไม้ส้มของเฮาเลยจ้าเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยจ้า เกลือเฮาเทลงไป บ่ต้องใส่หลายเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าหน่อไม้ส้มที่เฮาใส่ ที่เฮาเฮ็ดน่ะ เขาจะดองด้วยเกลืออยู่แล้ว จะหมักด้วยเกลืออยู่แล้วจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปจ้า คนให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆ คนให้เครื่องปรุงเขาซึมหากัน คนให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อเข้าทั่วๆ กัน เมื่อปลาเฮาสุกแล้วเนาะเพื่อนๆ เฮาก็ชิมดูรสชาติเนาะ แล้วก็ถ้าได้เป็นที่น่าพอใจแล้ว เฮาก็ใส่ผักของเฮาลงไปจ้ะ เครื่องหอมของเฮาลงไปเลย ผักชีโรยลงไปเลยเพื่อนๆ ต้นหอมจ้ะเพื่อนๆ ผักอีตู่ลงไปเลยจ้า คนให้ผักลวกจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก กลิ่นหอมห่วยๆ มาค่ะ มากินข้าวนำกันจ้าเพื่อนๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เข้ากัน เข้ากันจ้าเพื่อนๆ